เอามาขายเลยนะ แล้วใครมาเอาเด็ก
ขออะไรขออะไร เอาเด็ก
ไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยมาเอาเด็ก
เฮ้ยเอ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 ้า
โอ้ยปิ้งต้องเวลา
เฮ้ยของใหญ่ใหญ่
โอเคได้ละ
โอเค
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยกันยกของใหญ่ได้เลย
กูว่ากูลากไปแล้วนะ
ได้ เออลากไปไป
ผ่านลงผ่านลงผ่านลงเอามาลงมาลง
เอา
โอ้ย
รออยู่รอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่
พอลงพอลงพอลงไอ้อะไร
โอ้ย
ไหวไหม
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
โอเค
พัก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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เสียงอะไร
ของไม่มีเสียงอะของอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ว่า Reaper มา Reaper มา
นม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 
นอน
เฮ้ยมันเจ้าของ
เฮ้ยมันจะพังของ
เฮ้ยตกจะตกจะตก ให้โดนลักพาตัว
เราไม่ได้ซื้อสเต็งไม่แย่ ดูไหมบอสกำลังรอ ลองมาแล้วก็แบน
เอาได้ยินไหมได้ยินไหม
ยินนี่
เฮ้ย
ครับ
ไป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 
ได้ ลุกลุกลงลง อีกนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วออฟ
ไปเรียบร้อย
สวยงามคุณว่าเขาตายแล้วเหรอ
เอาโดนขาละ โอ้ยทัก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 
ไอ้เหี้ย โคตรฮาเลยกูให้ดู
พูดไปทำไมวะ โอ้ยทักทัก
เกมค้าง กูตอนนี้มึงกำลังเดินดูดอยู่ เฮ้ยมึงมันเป็นอะไรวะไอ้กี้มึงอะไรมาถ่ายมึงมาถ่ายกี้